สวัสดีครับมาพบกับผม Elliottwave 125i นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการมา โปรโมทคอร์สนะครับก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับที่ได้พูดกันมาน่าจะเกินครึ่งปีแล้วนะครับที่มี PPFC ที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับของกลุ่ม Open Chat นะครับกลุ่มเปิดของ Elliottwave 125i นะครับที่สนใจจะ ลงมาศึกษานะครับทฤษฎีเกี่ยวกับกราฟนะครับที่เป็นทฤษฎี Elliottwave นะครับ Advanced Elliottwave นะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ทำไฟล์ใน การ เรียนการสอนนะครับเป็นรูปแบบออนไลน์ที่สามารถให้ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ที่ผมจะส่งให้ได้เนี่ย เอาไปสามารถเลคเชอร์นะครับในการเรียนการสอนได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะเปิดสอนได้แล้วนะครับถึงวันนี้เนาะ ก็สำหรับคอร์สนี้นะครับก็จะเป็นคอร์สเรียนที่รวบรวมเทคนิค ทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นเทคนิคที่เป็นเรียกว่าเป็นเทคนิคที่สาย เทรดเดอร์สายเทคนิคนี่จำเป็นที่ต้องมีติดตัวนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะ มี หลากหลายนะครับให้จดจำในกฎสัดส่วนต่างๆนะครับที่จะเป็นไม่ว่าจะเป็น ในการใช้ฟิโบนะครับแล้วก็การ เป็นเทคนิคต่างๆหลายๆอย่างที่เทรดเดอร์ในสายเทคนิคที่เขาชอบใช้กันนะครับแล้วก็จะเป็นประสบการณ์ที่ผมได้อยู่ในตลาดมาด้วยนะครับก็จะเสริมเติมแต่งไปให้ก็ จะได้เข้าใจง่ายที่สุดเท่าที่ผมจะนำเสนอได้นะครับสำหรับคอร์สนี้เนาะก็จะเปิดรับแล้วนะครับก็ราคานี้ก็จะเป็นราคาที่อยู่ใน รายละเอียดก็จะอยู่ใน กลุ่มของ Open Chat ที่ผมได้แปะไว้ให้ในโน้ตนะครับก็ที่เราได้พูดคุยกันมาน่าจะเกินครึ่งปีแล้วนะครับหรืออาจจะไปติดตามดูรายละเอียดใน เนี่ยนะฮะในเพจนะครับของ Elliottwave 125i ก็ได้นะครับตรงนี้มันเป็นราคาที่ปกติผมรับราคา 1,500 เหรียญนะครับดอลลาร์นะครับแต่ว่า ผมมา มันมีช่วงโปรช่วงหนึ่งช่วงปีใหม่ที่ผมกลับมาแล้วผมกะจะเปิดรับเพราะว่าพี่ๆเขารอเรียนกับผมนานเหลือเกินนะครับแล้วก็เลยตัดสินใจลดราคาไปนะครับก็เหลือราคาเพียงแค่1199 ดอลนะครับก็ ลองไปติดอ่านรายละเอียดดูในไลน์กลุ่ม Open Chat ที่ผมได้แปะไว้ให้ในโน้ตนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่จะลงมาเรียนในคอร์สนี้นะครับ คอร์สนี้น่าจะเป็นคอร์สที่รวบรวม ไม่น่าจะเป็นแล้วเป็นคอร์สที่รวบรวมทฤษฎีทุกอย่างเลยนะครับที่เกี่ยวกับการเทรดสายเทคนิคแล้วก็ เป็น เรียกว่าแบบไม่ต้องไปหาจากที่ไหนอีกเลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมได้รวบรวมแล้วก็ทำให้เข้าใจได้ง่ายมากที่สุดที่จะนำเสนอให้ได้ดูจากตรงนี้นะครับในการเรียนการสอนนะครับก็น่าจะอย่างน้อยก็น่าจะมีอย่างน้อยผมว่าน่าจะเกือบ20 ชั่วโมงนะครับแต่อาจจะต้องแบ่งออกเป็น part ไปนะครับ part หนึ่งอาจจะไม่เกิน4ชั่วโมงนะครับอาจจะสอนอาทิตย์ละ1วันนะครับหรือ2วันนะครับโดยประมาณนะครับก็น่าจะประมาณสัก1เดือน ในการทำความเข้าใจที่ผมจะนำเสนอและอธิบายให้ฟังนะครับในการเรียนคอร์สออนไลน์คอร์สนี้จะเรียนผ่านซูมนะครับ ก็ รายละเอียดก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ หรือผมอาจจะแปะไว้ใต้ description ของ YouTube นะครับ ก็ลองไปอ่านดู หรือถ้าเกิดสนใจอะไรรายละเอียดเพิ่มเติมก็กดเข้าไปในไลน์กลุ่ม Open Chat แล้วไปบอกว่าสนใจคอร์สในนั้นก็ได้ และเดี๋ยวผมจะให้ช่องทางติดต่อ ส่วนตัวผมมาเพื่อที่จะรับลิงก์ไฟล์นะครับ แบบฟอร์มการเรียนการสอนนี้ไปนะครับ เพื่อที่จะเอาไปปริ้นออกมาเป็นแบบฟอร์มที่เป็นรูปแบบของเอกสาร หรือจะอ่านเป็นไฟล์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะรวบรวมมาให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็ได้เช็คมาอย่างดีแล้วนะครับ ว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดจะมีประมาณ 173 หน้านะครับ ในการทำความเข้าใจกับทฤษฎีทั้งหมดที่มีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถที่เราจะตั้งใจเรียนนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราได้ทางลัดนะครับ มากกว่าการที่เราจะไปนั่งงมงวยอยู่คนเดียว แล้วก็ไปอ่านตำราแล้วก็ไปลองผิดลองถูกมันอาจจะเสียเวลานะครับ ถ้าใครต้องการที่จะสนใจ อยากจะได้ทางลัดนะครับ จากการที่ผมใช้ เทคนิคต่างๆ ในการใช้เทรดจริงเนี่ยในตลาดจริงในหน้างานจริงเนี่ยว่าผมใช้ยังไงมีแนวทางการสืบคลื่นยังไง ดูยังไง ซื้อขายยังไงนะครับคำนวณพอร์ต lot size ยังไงก็จะมีรวบรวมไว้ในนี้ให้หมดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรไปมากกว่านี้ ก็แค่มาแนะนำคอร์สนะครับ ราคานี้นะครับจะเปิดรับถึงแค่สิ้นเดือนเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ขึ้นอยู่กับอารมณ์ผมนะ ถ้าเกิดว่าผมไม่อยากสอนผมก็จะไม่รับนะครับ ก็จะปล่อยไปทิ้งไปนะขี้เกียจนะเพราะมันนานนะครับกว่าจะสอนเสร็จแล้วก็คนที่ได้เข้ามาเรียนในคอร์สนี้ก็จะอยู่กับผมนะครับ อาจจะผมเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่ม Discord หรืออาจจะอยู่ในกลุ่ม LINE ส่วนตัวที่เป็นกลุ่ม LINE ของนักเรียนนะครับ Open Chat ใน LINE ของคอร์ส Advanced นะครับก็จะมีประมาณ 10 กว่าคนนะครับที่เป็นนักเรียน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ดึงเข้ามาทุกคนนะ เพราะบางคนก็ต้องการติดต่อส่วนตัวกับผมมากกว่า ก็จะเป็นไลน์ส่วนตัวไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปแลกเปลี่ยนกันในไลน์กลุ่ม Open Chat รอบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ อย่าลืมนะมาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียน Advanced Elliottwave 125i กับผมแอดมินนะครับแอดมินของช่องทาง Elliottwave 125i นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สนี้นะครับ ก็ราคานี้ก็จะเปิดรับถึงแค่สิ้นเดือนเท่านั้นนะครับ ถ้าเหลือหลังจากนั้นถ้าเกิดผมมีอารมณ์หรือผมว่างๆจริงผมอาจจะมาเปิดรับอีกทีหนึ่งถ้าคนเรียนมันน้อยผมก็ขี้เกียจสอนนะครับ มัน เทรดเองก็ได้อยู่แล้วครับประมาณนี้ <laughs> เอาจริงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับพี่ๆสองท่านที่ยังรอผมอยู่ในกลุ่ม Open Chat ก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเริ่มต้นเรียนกันได้เลยภายในอาทิตย์หน้าก็ได้หรืออาจจะเป็นหลังจากสิ้นเดือนก็ได้ คือผมจะให้แบบฟอร์มไปแล้วก็อาจจะให้ไปทบทวนกันสัก 4-5 วัน แล้วผมก็จะมานั่งไล่รายละเอียดให้ นะครับว่า ในความเป็นจริงมันเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทฤษฎีเนาะก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับคอร์สเรียนคอร์สนี้นะครับ 1,000 จาก 1,500 เหรียญนะครับเหลือ 1,199 เหรียญนะครับรับราคานี้ถึงแค่สิ้นเดือนรับจำนวนจำกัดนะจริงๆผมไม่อยากรับเกิน 10 คนนะจริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงหรือถึงก็ได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกินกว่านั้นไปก็ อาจจะตอบคำถามไม่ทันนะครับ อาจจะทำให้ผมดูแลได้ไม่ครอบคลุมแค่นั้นเองนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่2นะครับ รุ่นที่3แล้วมั้งรุ่นที่3รุ่นแรกสอนไปก่อนรุ่นที่2เป็นของปีที่แล้วนะครับ ก็มีประมาณ11คน รอบนี้ก็ ที่จับจองเข้ามาก็มีอยู่2คนนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะลงเรียนพร้อมกันกับพี่ๆอีก2ท่านในรอบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางนะครับอาจจะเป็น inbox page Facebook นะครับ elliottwave125i หรือจะเป็นทาง Open Chat ในไลน์กลุ่ม Open Chat ได้เลย สามารถกดเข้าไปใต้ ในลิงก์ใต้ description ของ YouTube ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันในคลาสเรียน Elliottwave Advanced นะครับ นะตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ